คนลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกัน กลุ่มสีเทาข้อมูลคลุมเครือ กระทรวงการคลังส่งเจ้าที่ตรวจสอบถึงบ้าน มีรายงานจากกระทรวงการคลังว่า ขณะนี้มีผู้มาลงทะเบียนรับเงินเยียวยา 5,000 บาทต่อเนื่อง 3 เดือน ผ่านเว็บไซต์ www เราไม่ทิ้งกัน.com ยอดล่าสุดอยู่ที่ประมาณ 23 ล้านคน โดยกระทรวงการคลังจะเร่งตรวจสอบข้อมูล เพื่อส่งข้อความ SMS แจ้งผลผ่านทางโทรศัพท์มือถือที่ได้ลงทะเบียนไว้ว่าผ่านเกณฑ์หรือไม่ผ่านเกณฑ์ โดยอย่างเร็วที่สุดภายใน 7 วันภายหลังลงทะเบียนครับ ทั้งนี้กระทรวงการคลังแจ้งว่าผู้ที่ได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทแน่นอน มีอยู่ 4 อาชีพ คืออาชีพมัคคุเทศก์ อาชีพคนขับรถแท็กซี่ อาชีพผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาล และอาชีพวินมอเตอร์ไซค์ครับ ส่วนอาชีพอื่นๆ อยู่ระหว่างตรวจสอบและคัดกรอง ซึ่งจะมีการเผยแพร่ต่อไปครับ ในขณะที่กลุ่มอาชีพที่จะไม่ได้รับเงิน 5,000 บาทแน่นอน ก็คือผู้ที่ได้รับผลกระทบจนทำให้ต้องทำงานที่บ้าน แต่เงินเดือนก็ยังได้ครบอยู่ หรือกลุ่มที่ยังทำงานยังได้เงินเดือนครบเหมือนเดิม กลุ่มที่ตกงานมาเป็นปีหรือตกงานมานานก็จะไม่ได้รับสิทธิ์ครับ รวมถึงกลุ่มที่ทำงานในร้านค้าที่ปิดกิจการก่อนช่วงที่มีการระบาดของโควิด-19 ก็จะทำให้ไม่ได้รับเงินช่วยเหลือครับ นายอุตตมะสาวนายน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวว่า กระทรวงการคลังจะเร่งการตรวจสอบข้อมูลของผู้ที่ลงทะเบียนอย่างเร็วที่สุด ตามที่ได้กำหนดไว้นั้นคือ 7 วันทำการ และจะส่งเงินให้ถึงมือผู้เดือดร้อน ซึ่งเป็นผู้ที่ผ่านเกณฑ์คัดกรองโดยเร็วที่สุดครับสำหรับกรณีที่มีผู้มาลงทะเบียนบางราย มีความคลาดเคลื่อนในข้อมูลในการลงทะเบียน โดยจะมีการส่งเจ้าที่ลงพื้นที่เพื่อติดตามข้อเท็จจริงหรือไม่นั้น ทางสำนักงานเศรษฐกิจการคลังจะเป็นผู้ดำเนินการในเรื่องนี้ครับ โดยนายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังกล่าวถึงกระบวนการตรวจสอบว่าความยากคือเอาคนที่ไม่ใช่ออกจาก 23 ล้านคนให้มากที่สุด การคัดกรองจึงจะแบ่งเป็น 3 กลุ่มดังนี้ครับ กลุ่มสีเขียวได้ชัดเจนแน่นอน กลุ่มสีแดงไม่ผ่านแน่ๆ ไม่ได้แน่ๆ เช่น อายุไม่ถึง 18 ปีตามเกณฑ์ หรืออยู่ในระบบประกันสังคมตามมาตรา 33 แล้ว มีอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มเทาๆ สีเทาๆ ยังไม่รู้ว่าจะเขียวหรือจะแดง จะมีขั้นตอนสื่อสารไปถึงตัว เช่น ค้าขายจะให้ส่งรูปภาพหน้าร้านมาว่าขายจริง ถ้าดูแล้วผ่านก็จะกลายเป็นสีเขียว แต่ถ้ายังไม่กระจ่างอีก ยังเกิดข้อสงสัยหรือความคลุมเครือ จะส่งเจ้าที่ไปดู จะใช้เวลาเร็วที่สุด โดยการกระจายเจ้าที่ของกระทรวงการคลัง ลงไปเช็คให้อีกทางหนึ่ง และอีกทางจะส่งข้อมูลให้ไปรษณีย์ช่วยตรวจสอบอีกทาง เพื่อเป็นการกลั่นกรองให้เงินช่วยเหลือนี้ลงไปถึงคนที่เดือดร้อนตามเกณฑ์ของมาตรการจริงๆครับ นี่ก็เป็นข่าวสารความคืบหน้าที่นำมาฝากกัน ซึ่งหากมีข่าวสารความคืบหน้าเพิ่มเติม ผมจะรีบนำข้อมูลมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังโดยด่วนครับ ขอขอบคุณคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่าน ที่ติดตามรับชมรับฟัง ข่าวสารความคืบหน้า และสาระน่ารู้จากทางช่องของเราครับ ฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาด ข่าวสารความคืบหน้า และสาระน่ารู้ที่เป็นประโยชน์ ที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ที่ช่องนี้ทุกๆวันนะครับ ขอขอบพระคุณทุกการติดตาม สวัสดีครับ